มาถึงกลุ่มต่อไปนะครับ เป็นกลุ่มที่มีความเป็นวาไรตี้มากๆ เพราะเป็นกลุ่มของสองสาวสบายๆ กับสองหนุ่มสไตล์ชิลๆครับ
วี ยี่สิบสี่ จอย นักศึกษาสาวเอกการขับร้อง จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม เธอเลือกเรียนในสิ่งที่เธอรัก และคิดว่าทำได้ดีที่สุดในชีวิต และนั่นก็ทำให้เธอได้ก้าวสู่เวที True Academy Fantasia Season แปด เอิง สาวเหนือนักร้องนำประจำวงแม่โจ้แบนด์ ที่ในวัยเด็ก เธอมีความฝันที่อยากจะร้องเพลงออกทีวี และในวันนี้ เธอได้ร้องเพลงอยู่ในทีวีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กับการเป็นเอิง วี สิบสี่ แห่ง True AF แปด วี ยี่สิบ อ้น ลูกชายคนเดียวของกิจการอู่รถแท็กซี่ ที่เติบโตมากับเสียงเพลงบนรถ จนมีความฝันอยากจะมีเพลงของตัวเอง เปิดตามคลื่นวิทยุบ้าง ด้วยความไม่กล้าก็เลยได้เป็นแค่ฝัน จนเมื่อเพื่อนสนิทเข้ามาผลักดันให้เขาก้าวออกมาประกวดร้องเพลงครั้งแรกในชีวิต บนเวทีแห่งนี้ วี สิบ เจมส์ลูกชายท่านผู้พิพากษา ในวัยเด็กเจมส์เคยใฝ่ฝันอยากเป็นเหมือนอย่างคุณพ่อ เจมส์บอกว่าเขาไม่ใช่คนเรียนเก่ง แต่อยากทำให้พ่อและแม่ภูมิใจ กับการเป็นนักร้อง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความฝันของเขา
ไม่รู้ว่านานแค่ไหน ที่ฉันต้องทนกับทุกสิ่ง ปิดบังความจริงในใจทุกๆอย่าง ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู และหวังเพียงแค่จะรู้ สักวันหนึ่ง รักไปแล้ว คงถูกเข็นความรู้สึกไม่ไหว ทำดีเพราะรักเพราะเธอแค่ไหน นานเท่าไหร จะตัดใจยังไง ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา ถ้าเธอไม่รักกันไม่มีใจทำไมไม่บอกมาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ
รู้ฉันรู้และเห็นเธอปวดร้าวในใจเธอคิดถึงแต่เขาเฝ้าคิดว่าเขาทำไมต้องจากเธอไป จากที่ที่เราพบกันฉันก็เห็นรอยน้ำตา และเธอก็ยังเสียใจ เห็นฉันเห็นทุกครั้งที่เธอเหงาใจเธอวนเวียนถึงแต่เขาเฝ้าคิดว่าเขาทำไมต้องจากเธอไป บอกกับเธอให้เธอรับฟังเพราะฉันรักและเป็นห่วง ไม่อยากให้เธอเสียใจ หากเธอยิ่งคิดเรายิ่งต้องเสียใจต้องร้องไห้ติดกับความคิดที่เธอพูดเรายิ่งช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นไม่คิดไม่คิดถึงมันจะดีกว่าไหมปล่อยใจเธอหยุดพักอยู่กับฉันแค่สักวันอย่าคิดเลย ตั้งแต่มีเธอเข้ามา ตั้งแต่มีเธอเข้ามา ก็มีปัญหาให้ตัวฉันคิดมากมายทุกวันไปอยู่ที่ไหนมา เธอมาจากไหนกัน ทำไมเธอคล้ายจะเป็นคนนั้นที่ตามหา ยังไม่เคยพบใครแล้วใจวุ่นวายเท่านี้ จะว่าเธอแสนดีก็คงไม่ใช่ มั้ง มีบางทีดื้อดึงเกเรน่าดูพูดไม่ฟังแต่ทำไมฉันยอมจังเลยอยากรู้จริงๆตกลงคือเธอหรือยังลาผมลิขิต confirm ไหมเราจะโทรถามใครช่วยตอบได้ไหม ไม่มี ก็เลยต้องลองคบกันไปก่อนสักสี่ห้าปี อยากใช้เวลาช่วงนี้รักเธอให้รู้ ให้มันรู้ รู้ไป
จอย วี ยี่สิบสี่ เอิง วี สิบสี่ อ้น วี ยี่สิบ และเจมส์ วี สิบ ครับ เชิญคุณแมวเลยครับ
ครับก็ ระหว่างที่เดินมาพี่ก็พูดไปเลยแล้วกันนะครับ น้องจอย ทำได้ดีนะครับถือว่าทำได้ดี พี่จะพยายามหาจุดที่จะบอกว่าต้องปรับปรุงอะไรนะครับมันมีท่อนตรงบอกว่า ยังคอยอยู่ตรงนั้นนะครับเสียงเต็มไปนิดหนึ่งมันทำให้กลับมาคำว่า ให้เธอเปิดดูนะคำว่าเปิดมันทำให้เพี้ยนไปมีแค่นี้เองนอกนั้นดีมาก นะครับ น้องเอิงครับ เพลงนี้พี่ไม่แน่ใจเสียงต่ำไปหรือเปล่าคีย์ครับคีย์มันต่ำไปหรือเปล่านะครับแต่ว่า ก็ทำได้ดีถือว่า control pitch ได้ดีนะครับขอชื่นชมครับทำได้ดีมากนะครับ น้องอ้นก็ มีให้เห็นเป็นระยะระยะมีบาดแผลเล็กน้อย แต่ก็ยังให้อภัยได้เพราะว่ามันก็เป็น character เราเนาะเพราะว่าซีซั่นนี้ต้องการทุกคนเป็นตัวของตัวเองให้มากๆแต่พยายามปรับปรุงเรื่องเพี้ยนเพี้ยนนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่น่ากลัว นะครับทำได้ดี น้องเจมส์ สบายได้กว่านี้ relax ได้กว่านี้นะครับรู้สึกยังเขินๆยังเกรงๆอยู่แต่ว่าก็ชื่นชมครับคุม pitch ได้ดีมากนะครับผม
เชิญครับ
น้องจอยจ๊ะวันนี้พี่ชอบน้องจอยจังเลย น้องจอย น้องจอยดูผ่อนคลาย แล้วพี่ก็ดีใจที่น้องจอยเอาท่าพี่ที่ไปสอนในบ้านไปใช้เรื่องของตรงเนี้ยไอ้อย่างเงี้ยน้องจอยน่ารักมากวันนี้แล้วก็ร้องดีนะคะ ร้องเพราะมากค่ะ ส่วนแล้วก็สวยด้วย ส่วนน้องเอิงคนสวยของพี่วันนี้ร้องดีมากค่ะ เสียงมีพลังมากแล้วก็ไม่ทำให้พี่ผิดหวังเลยนะคะ ดีค่ะ สมาธิดีเนาะวันนี้ อ้นครับ วันนี้อ้นก็ทำให้พี่ภูมิใจนะครับ ดี วันนี้อ้นหล่อมากครับ มีเพี้ยนนิดๆหน่อยๆแต่ไม่เป็นไรครับ เราปรับกันไปได้เรื่อยๆนะครับ วันนี้อ้นทำได้ดีครับ วันนี้เจมส์ก็ทำได้ดีเหมือนกัน พี่เป็นห่วงเจมส์นิดหน่อยเท่านั้นเองเรื่องของของท่าทาง แต่วันนี้เจมส์ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ดีนะครับ มีเพี้ยนตรงนู้นตรงนี้บ้าง แต่ไม่เป็นไรเราก็ปรับกันไปได้ครับนะครับ พี่ให้กำลังใจทุกๆคนค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ
คุณไก่ครับ
ครับ เริ่มจากน้องจอยก่อนเลยแล้วกันนะครับน้องจอยเสียงดีเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับมีการโปรเจกต์เสียงอะไรที่ดีแต่พี่รู้สึกว่า เราร้องเพราะไป ในแง่นี้คือ ร้องเพราะก็คือเราร้องไปตามเพลงเนี่ยฟังยังไงก็เพราะเพราะว่าเราเป็นคนร้องดีแต่อารมณ์พี่รู้สึกว่าเราเราตีโจทย์ยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นักไม่ว่าจะเป็นคำที่แสดงอารมณ์ต่างๆเช่นฝืนเช่นถามได้ยินไหมข้างในฉันเนี่ยมันมันต้องลึกกว่านั้นนะครับเราต้องเราต้องคิดให้มากกว่านี้นิดหนึ่งส่วนน้องเอิงเอ่อร้องใช้ได้ กลางๆพี่ยังไม่รู้สึกว่ามีอะไรโดดเด่นมากนักมีจุดที่กระเด้งเพี้ยนไปนิดหน่อยก็โอเคถือว่าเป็นไลฟ์นะครับเอ่อก็รอดูต่อไป นะครับทีนี้มาถึงคนสำคัญน้องอ้นนะครับเอ่อ พี่ พี่ฟังน้องอ้นบ่นอยู่นานแล้วตอนต้นๆนี่เหมือนบ่นมากเลยนะแต่ว่า เออหน้าตาดีมีบุคลิกดีนะฮะเอ่อ dynamic นี่แบบกระจัดกระจายมากอันไหนหนักอันไหนเบาพี่ไม่สามารถจับ groove ได้เป็นเทคนิคใหม่นะฮะแล้วก็เพี้ยนเพี้ยนตอนนี้เป็น top สิบอยู่นะครับเอ่อตัวตนถึงแม้จะมีจริงๆก็ตามเนี่ยเราเป็นยังไงแต่เราต้องพัฒนานะตัวตนมันจะโตไปตามทักษะของเราเรื่อยๆเอ่อน้องเจมส์นะครับ น้องเจมส์นี่ตาโตเหมือนพี่นะ เอ่อจริงๆแล้วมันมีความรู้สึกของของเด็กอยู่เยอะนะครับเป็นเด็กเหมือนเด็กมหาลัยที่ที่มาแสดงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฝึกฝนมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวคุณครูคงบอกเองนะครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับเชิญทั้งสี่คนไปพบครูเป็ดเลยนะครับจอย วี ยี่สิบสี่ เอิง วี สิบสี่ อ้น วี ยี่สิบ และเจม วี สิบ ครับ ผ่านไปห้ากลุ่มแล้วนะครับ
ใครร้องไปแล้วมั้งคะ แล้วรู้สึกว่าเราแบบไม่ได้ทำอะไรแบบขาดขาดอะไรไปหรือเปล่า รู้สึกไหมรู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้ว ปล่อยเต็มที่แล้ว ไม่ได้รู้สึกแบบเฮ้ยตรงนั้นลืมตรงนั้นไม่ได้ทำรู้สึกไหม สุดยอด เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ใครยังไม่ได้ร้อง ตื่นได้ไหมลูก เย้ สุดยอดห้าหกเจ็ดแปด อย่าลืมนะ คนที่ยังไม่ได้ร้องเนี่ย หมายความว่าเรายังมีโอกาสทำให้เต็มที่เพราะว่าการที่เราขึ้นไม่ร้องเนี่ยคือสิบสองนักล่าฝันนะลูก จริงๆนะซีเรียสนะ คนที่ร้องไปแล้วก็ยกภูเขาออกจากอก ใช่ไหมคะ แต่คนที่ยังไม่ได้ร้องเนี่ยคือสิบสองนักล่าฝันจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรารู้สึกแบบพี่เมื่อกี้พี่ทีมบอกว่าอะไรพี่ทีมบอกว่าเออพี่ทีมเมื่อกี้พี่ทีมบอกว่าอะไรมายิ้มแล้วปากสั่นใช่ไหมไหนทำอย่างนี้สิลูก ทำอย่างพี่ทาทาทำอย่างพี่ทาทาหนึ่งสองสามเฮ้ยอีกทีนึง <laughs> โอเค ตื่นเต้นจริงๆเลย